ลีโอเนล Messi ลงเอยเป็นนักเตะใหม่ของปารีสแซงต์แชร์แมงทิ้งผลงานกับบาร์เซโลนาไว้เป็นความทรงจำเรียบร้อย แต่กระนั้นนะครับการย้ายทีมครั้งนี้ของซูเปอร์สตาร์ระดับโลกกลับมีเงื่อนไขเงื่อนงำซ้ำซ้อนเกิดขึ้น โดยเฉพาะเรื่องราวที่ทำให้ Messi ไม่สามารถอยู่กับเจ้าบุญทุ่มได้ต่อ มันจะแซ่บขนาดไหนวันนี้ขอบสนาม SPECIAL เรื่องเฟี้ยวเลี้ยวมาเล่าจะเอามาเล่าให้ฟังกันครับ เรื่องนี้ก็ต้องบอกว่ามันเหมือนอารมณ์ว่าขี้แพ้ชวนตีครับเพราะว่าหลังจากที่บาร์เซโลนาไม่สามารถต่อสัญญากับ Messi ได้ก็พยายามจะสร้างปัญหาก่อกวนไม่ให้ปารีสแซงต์แชร์แมงได้ตัว Messi ไปร่วมทีม ซึ่งก็เป็นที่ทราบกันดีว่าหลังจาก Messi จำใจต้องประกาศอำลาบาร์เซโลนาทั้งที่ยังรักเต็งหนึ่งที่ได้ตัวไปครอบครองก็คงหนีไม่พ้นปารีสแซงต์แชร์แมงที่พร้อมจะเปย์ค่าเหนื่อยให้แบบอยู่กินอย่างราชา 35 ล้านยูโรต่อปีซึ่งปารีสก็คาดหวังให้ Messi นะครับนำพาปารีสถลิงแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาครองสักทีให้ได้ แต่ด้วยพิษรักแรงหึงคนรักเก่าอย่างบาร์ซ่าจะยืนดูอยู่เฉยๆเห็น Messi ไปจูจีกับคนรักใหม่ก็กระไรอยู่ มันจึงมีกระแสที่ควนบลังโกทนายความฝั่งบาร์เซโลนานะครับได้ยื่นเรื่องฟ้องต่อศาลยุติธรรมแห่งสหภาพยุโรปขัดขวางไม่ให้ปารีสเซ็นสัญญา Messi โดยอ้างว่ามันผิดกฎการเงิน ซึ่งตามที่ควนบลังโกได้ระบุไว้ว่าปารีสละเมิดกฎควบคุมการเงินของยูฟ่าในขั้นร้ายแรงเพราะว่าในซีซั่น 2019 ถึง 2020 นั้น รายได้ 99% ของปารีสถูกใช้ไปกับการจ่ายค่าเหนื่อยนักเตะขณะที่บาร์เซโลนาใช้จ่ายไปเพียง 54% เท่านั้น ซึ่งมันทำให้ธุรกิจด้านฟุตบอลเกิดความเหลื่อมล้ำทันทีซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับการยื่นฟ้องร้องครั้งนี้ดูแล้วจะไม่เป็นผลอะไร และก็เหมือนเป็นการให้ความหวังลมๆแล้งๆต่อแฟนบอลบาร์ซ่าว่าโอกาสที่ Messi จะอยู่กับทีมต่อไปมันก็มีอยู่ เพราะว่าตอนนี้ Messi กลายเป็นนักเตะใหม่ของปารีสเต็มตัวไปแล้ว ซึ่งหากย้อนกลับไปตอนที่บาร์เซโลนาแถลงแยกทางกับลีโอเนล Messi และตัวนักเตะออกมาเปิดใจถึงความพยายามจะต่อสัญญากับทีมทั้งยอมทำตามเงื่อนไขของสโมสรลดค่าเหนื่อยลงมา 50% แต่ก็ทิ้งท้ายไว้ว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะว่ากฎของลาลิก้าสเปนรวมไปถึงสมัยโจเซฟมาเรียบาโตเมลได้ทิ้งมรดกขี้เอาไว้ให้บอร์ดชุดใหม่ตามล้างตามเช็ด จากนั้นนะครับทัวร์ก็เริ่มไปลงใส่คาเบียเตบาสประธานลาลิก้าสเปนว่าเป็นตัวการทำให้ Messi ต้องย้าย เพราะว่าคาเบียเตบาสไม่ยอมอลุ่มอล่วยให้ Messi ต่อสัญญาทั้งที่ก่อนหน้านี้นะครับก็ส่งสัญญาณมาว่าน่าจะมีช่องว่างให้ดาวเตะทีมชาติอาร์เจนตินาอยู่บาร์เซโลนาต่อได้ เราสามารถดูได้จากปฏิกิริยาของโจนลาปอต้าที่อัปเดตเรื่องสัญญา Messi ทุกวันไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาด เพราะว่าขนาด Messi และครอบครัวยังไปพักผ่อนกันแบบสบายใจที่เกาะอีบิซ่าแล้ว แต่สุดท้ายลาลิก้ากลับปฏิเสธเนื่องจากว่ามันผิดกฎการเงิน และก็เกรงกลัวว่ามันจะเป็นเคสตัวอย่าง เดี๋ยวหลาย ๆ ทีมจะยกมาอ้างหากเกิดเหตุการณ์นี้ในอนาคตลาลิก้าก็คงจะวุ่นวายกันพอดี เรื่องราวเหมือนว่าลาลิก้าต้องรับกรรมเป็นแพะรับบาปหลาย ๆ คนก็สาปแช่งให้สปอนเซอร์ถอนตัวไปให้หมด แต่กลายเป็นว่าเรื่องนี้อาจจะโอละพ่อแหละครับเพราะเหมือนว่าตอนนี้ทัวร์เริ่มกลับมาลงที่โจลาปอต้าเพราะอาจจะเป็นตัวการทำให้ Messi ไม่สามารถต่อสัญญากับทีมได้ เพราะมันมีการขุดคุยมาว่าเตบาสนะครับได้เสนอช่องทางกับโจลาปอต้าแล้วในการต่อสัญญากับ Messi หลังจากที่ลาลิก้าตกลงขายหุ้น 10% ให้กับ CVC Capital Partner บริษัทเงินทุนยักษ์ใหญ่จากอเมริกาคิดเป็นมูลค่า 2,700 ล้านยูโรซึ่งเงินจำนวนดังกล่าวนะครับจะถูกแบ่งไป 90% ให้แต่ละสโมสรได้นำไปใช้เพื่อลดภาระและปัญหาทางการเงินที่เกิดขึ้นในช่วงโควิด -19 ซึ่งมันถึงขั้นที่เตบาสนะครับนัดดินเนอร์พูดคุยกับลาปอต้าเจรจาเพื่อใช้บาซ่ายอมรับเงิน270 ล้านยูโรพร้อมกับยื่นข้อเสนอว่าถ้าหากบาซ่ายอมรับเงื่อนไขนี้ทางลาลิก้าจะอนุญาตให้สามารถลงทะเบียนลีโอเนล Messi นั่นจึงเป็นช่องทางเดียวที่เจ้าบุญทุ่มนะครับมีโอกาสจะเก็บตัวซูเปอร์สตาร์รายนี้ให้อยู่กับทีมต่อไปอย่างไรก็ตามนะครับลาปอต้ากลับเลือกปฏิเสธไม่รับข้อเสนอทางเตบาสเพราะว่ามันต้องแลกมากับการสูญเสียรายได้800 ล้านยูโรจากลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดเป็นเวลา50 ปีดังนั้นนะครับลาปอต้าจึงมองว่าเงินที่จะได้มา270 ล้านยูโรตอนนี้มันไม่คุ้มค่าหากมองกันแบบในระยะยาวเมื่อข่าวนี้แพร่งพรายออกไปนะครับลาปอต้าก็โดนทัวร์ลงเละเทะเพราะว่าได้ปฏิเสธหนทางเดียวที่จะต่อสัญญากับลีโอเนล Messi ออกไปเป็นที่เรียบร้อยทั้งที่ตัวเองเป็นคนชูนโยบายว่าจะทำทุกอย่างเพื่อรั้ง Messi ซึ่งตามรายงานข่าวนะครับระบุไว้ชัดเจนว่าต่อให้เพดานค่าจ้างเกินกำหนดแต่มันมีวิธีที่บาซ่านะครับจะต่อสัญญากับ Messi ได้สำเร็จคือการมาจากการช่วยเหลือของลาลิก้าแต่ทว่าลาปอต้ากลับโยนมันทิ้งไปแม้ว่าลาปอต้านะครับผมจะพยายามปฏิเสธว่าข่าวนี้ไม่จริงแต่ทว่าคาเบียเตบาสประธานลาลิก้ายืนกรานอีกครั้งว่านี่คือเรื่องจริงทั้งหมดแต่ไม่ว่าฝั่งไหนจะพูดจริงหรือโกหกนะครับมันคงไม่ทันแล้วเพราะว่าต่อให้ตีกันให้ตายก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าตอนนี้ Messi เดินทางไปถึงกรุงปารีสเปิดตัวเซ็นสัญญากับปารีสเป็นเวลา2ปีพร้อมรับค่าเหนื่อย35 ล้านยูโรเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งจากภาพของ Messi ที่โบกมือทักทายแฟนบอลปารีเซียงพร้อมใบหน้ายิ้มแย้มใส่เสื้อกันแบบรู้งานสกรีนข้างหน้าว่าปารีสตัวเบอร์เรอแต่ถ้าหากตัดภาพกลับมาที่ประเทศสเปนนะครับมันก็กำลังมีดราม่าฟัดกันไม่เลิกว่าสาเหตุที่ลาปอต้าตัดสินใจไม่รับข้อเสนอของ CVC มันมีผู้ชักใยอยู่เบื้องหลังนั่นคือเปเรสประธานเรอัลมาดริดนั่นเองซึ่งคนที่แฉเรื่องนี้ก็คือยาโมโยปิสอดีตหนึ่งในคณะกรรมการทำงานของลาปอต้าระบุชัดเจนนะครับว่าเปเรสได้ฝากเฟรานเรเบเต้ CEO คนใหม่ของบาร์เซโลนาไปบอกกับลาปอต้านะครับว่าให้ปฏิเสธข้อเสนอจาก CVC จากคาเบียเตบัสซึ่งเปเรสนะครับพยายามนำเหตุผลแง่ลบของ CVC ว่ามีแต่ข้อเสียไม่มีข้อดีพร้อมกับหยิบยกเรื่องโปรเจกต์ยูโรเปียนซูเปอร์ลีกมากล่าวอ้างซึ่งมันถึงขั้นที่เฟรานเรเบเตนะครับขู่ว่าจะลาออกจากตำแหน่งทันทีซึ่งหากลาปอต้ายอมไปรับข้อเสนอเงิน270 ล้านยูโรทั้งหมดนี้ทำให้ลาปอต้าอยู่สถานการณ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเพราะถ้าเลือกรับเงินของลาลิก้าที่เซ็นกับ CVC ทีมงานบอร์ดบริหารก็จะลาออกเมื่อโดนกดดันและโน้มน้าวอย่างหนักทางลาปอต้าก็เหมือนถูกบีบให้เปลี่ยนความคิดโดยเลือกอนาคตของสโมสรและเลือกไม่ต่อสัญญากับ Messi ซึ่งนี่อาจจะเป็นแผนที่สมบูรณ์แบบที่เปเรสวางเอาไว้และลาปอต้าจะถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ว่าเป็นประธานสโมสรที่ปล่อยให้ Messi ออกจากทีมเรียกได้ว่าตอนนี้เป็นการสาวไส้แฉเบื้องหลังกันเละเทะเลยล่ะครับว่าคนที่ทำให้ Messi ต้องย้ายออกจากบาร์ซ่าเป็นใครซึ่งดูแล้วลาปอต้าน่าจะงานเข้ามากที่สุดแล้วล่ะซึ่งมันก็มีประเด็นเรื่องส่วนตัวนะครับว่าทำไม Messi ไม่ลดค่าเหนื่อยหรือเล่นให้กับบาร์ซ่าแบบฟรีๆก็ต้องบอกนะครับว่าเรื่องนี้เราเข้าใจหัวอกสาวกเจ้าบุญทุ่มเป็นอย่างดีว่าการที่คุณต้องเสียซูเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งของทีมออกไปมันรู้สึกอย่างไร แต่กับคำถามที่ว่าทำไม Messi ไม่ลดค่าจ้างให้มันถูกกว่านี้ ก็ขอตอบเลยครับว่ากฎหมายแรงงานของสเปนห้ามจ้างงานแบบฟรีๆอารมณ์เหมือนว่าบ้านเราก็ต้องมีค่าแรงขั้นต่ำประมาณ300 บาท ดังนั้นจะให้ Messi ลงเล่นแบบไม่รับค่าเหนื่อยมันเป็นไปไม่ได้ในจุดๆนี้ ส่วนเรื่องลดค่าเหนื่อยลงมาให้ถูกลงไปอีก คุณก็ต้องเข้าใจคำว่า the best ก่อนนะครับ Messi เป็นนักเตะที่ดีที่สุดในโลกยุคปัจจุบัน ดังนั้นคำว่าดีที่สุดก็ต้องได้รับเกียรติมากที่สุดจะไปลดค่าเหนื่อยให้เหลือ 50,000 60,000 ยูโรต่อ week ก็จะดูถูกกันเกินไป อีกทั้งบาร์เซโลนานะครับมีอัตราเพดานค่าจ้างสูงถึง 110%ซึ่งตามกฎของลาลิกาสเปนแล้วกำหนดไว้ที่ 70%ดังนั้นนะครับมันแทบไม่มีช่องว่างให้ Messi อยู่ เพราะว่าค่าเหนื่อยของนักเตะบาร์ซ่าหลายคนมันสูงมาก ต่อให้ขายผู้เล่นที่ไม่อยู่ในแผนการทำทีมออกไปหมด ก็ยังไม่สามารถแก้เรื่องนี้ออกไปได้สุดท้ายลาปอต้าก็ไม่ยอมรับข้อเสนอ CVC ทุกอย่างก็เป็นจบสิ้น ซึ่งหลังจากที่เรื่องราวทั้งหมดมันออกมานะครับเปเรสก็ไม่อยู่เฉย ล่าสุดเตรียมหาทีมงานทนายของตัวเองเพื่อจัดการยื่นฟ้องลาลิก้ากับ CVC ที่โบยเรื่องการที่ลีกต้องเสีย Messi มาทางเขา มันเลยเป็นเรื่องราวที่ใหญ่โต ในขณะที่ Messi ตอนนี้ย้ายไปปารีสเป็นที่เรียบร้อย เส้นทางของเขาที่สเปนได้ปิดฉากลงแล้ว แต่ว่าเรื่องราววุ่นวายเบื้องลึกเบื้องหลังการย้ายทีมครั้งนี้มันยังไม่จบสิ้น และเราอาจจะได้เห็นเรื่องลับๆแฉกันเพิ่มเติมหลังจากนี้ก็เป็นได้นะครับและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟาวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยนะ